ตัวนี้เป็นตู้กับข้าวอลูมิเนียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดกว้างเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน คือเมตรยี่สิบเซน ทำจากวัสดุอย่างดีนะครับ ผิวเนี่ยไม่หลุดร่อนง่าย สีไม่ตกนะครับ ใช้ได้เป็นสิบปีเลย แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายมาก บานเปิดเนี่ยนะครับ เปิดปิดอย่างมั่นใจ เพราะว่ามียาง รอบเลยนะครับ ตรงนี้ ใส่เอาไว้เนี่ย ทุกช่องเลย แล้วก็มีเนียมเป็นอลูมิเนียมหนา อย่างดีนะครับ ใช้ได้ทนทานมาก ตรงชั้นนี่มีคานรองรับด้วย ตัวข้างล่างเนี่ยเป็นอย่างนี้ เปิดให้ดู ตัวบานเกล็ดนะครับ ไม่มีรูระบายอากาศนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ให้มีแมลงหรือมดเข้าไปข้างใน ตัวลิ้นชัก นี่ จะมีถ้าเกิดเป็นรุ่นมีลิ้นชักนะครับ จะมีตัวพลาสติกแบ่งช้อนตะเกียบช้อนส้อมให้